สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้มาพบมาพ้อเฮาคือเก่าอีกแล้วในช่องสาวสาคอนสาวลาวเนาะ วันนี้เฮาสิมาเข้าสวนครัวเนาะพี่น้อง เข้าว่านปลูกผักเนาะเสียหญ้าพ่อพี่น้องเอ้ยเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆในสวนของเฮาว่าเบิ่งไปว่ามีสิมีหยังแหน่เนาะ สวนน้อยๆแต่สิมีหลายอย่างเนาะพี่น้อง นี่ก็ต้นมะฮุ่งเนาะพี่น้องเอ้ย ต้นมะฮุ่งเนาะกำลังเริ่มดอกเนาะตอนนี้ นี่ แล้วก็สิเป็นผักบ้งนี่เนาะ ผักบ้งก็เด็ดกินเลยเลยเนาะพี่น้อง ป่งจนบ่ทันนี่ นี่ก็ต้นมะฮุ่งคือเก่าอีก แต่ต้นนี้มันสิเป็นต้นผู้เนาะ ในส่วนของเราเองเนาะ แล้วก็สิมีผักบัวละพาอันไผ่ตู้เนาะบ่แม่นบัวละพานี่ก็สิเป็นต้นมะพริกของเราเนาะ หลายก็ผักอีตู่แล้วก็หญ้าก็หลายหลายสาคอนกันมื้อนี้ก็เข้ามาแต่เช้าๆเนาะพี่น้องมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งสาคอนสิเสียหญ้าปลูกผักนี่เนาะ ปลูกผักนี่ก็สิเป็นเครืออัน หมากถั่วพูบ่หรือเครือหมากแปบสาคอนก็บ่ค่อยมั่นใจเนาะเพราะว่า แม่เพิ่นได้เป็นคนปลูกไว้เครือนี่ เป็นต้นมะฮุ่งผู้อีกเนาะพี่น้องนี่ ต้นน่ะก็สิเป็นต้นแม่เนาะ นี่ผักนอกพี่น้องเอ้ยงามแท้ๆนี่ เขียวงามแท้ๆ แล้วก็ผักบ้งเนาะอะไรบ่แม่นเนาะพี่น้องนี่ ผักบัวเนาะหรือว่าผิดเนาะ สิว่าผักบ้งเนาะมัน นี่ก็เป็นผักบัวเนาะมื้อนี้ มีหลายอย่างเพราะว่าสวนน้อยๆเราก็ปลูกลงไปเบิดอีมีหยังก็ได้อันนี้ก็สิเป็นหอมป้อมของเรา ปลูกพอได้กินใน ครอบครัวเรือนชานเนาะพี่น้อง บรรยากาศหญ้ายามนี้เราก็ปลูกเข้าไปเลยมีหยังก็ได้ อันนี้ก็เป็นผักบัวคือเก่าเนาะ นี่ก็ผักบัวแล้วก็สิมีต้นมะเขือพร้อมเนาะพี่น้องนี่ ต้นมะเขือก็ หมากเพิ่นก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะ ก็สิมีอยู่เนาะเราก็บ่ได้เปิดเบิ่งเนาะ นี่หน่อยเพิ่น มะเขือจ้า นี่เนาะ นี่เนาะพี่น้อง อ่าก็สิเป็นเครือหมากบวบพร้อมเนาะพี่น้องนี่ สิมีเครือหมากบวบเหลี่ยมพร้อมเนาะ โอ้ในสวนเรามีหลายอย่างอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ บวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยมแล้วก็ นี่ก็ผักบัวเนาะนี่ ผักบัวที่ว่าเราก้นไว้สิปลูกเนาะเกียมสิปลูกจักหน่อยนี่พี่น้องเอ้ย แล้วก็นี่ก็เป็นผัก บัวละพาเนาะ ก็สิเป็นอันผักบัวอีกแล้วก็มีผักหอมเสริมเนาะพี่น้อง แล้วก็เนาะเนาะน้ำที่เราเอาหดที่จะปลูกกับบ่ได้ไกลเนาะนี่พี่น้อง เป็นหนองน้ำอันหนองสระวัดเนาะ เพราะเราก็อยู่ติดกับวัดเนาะเรือนเรา มีหนองน้ำใกล้ๆเราก็เลยปลูกผักเนาะไว้กินในครอบครัวเรือนชานเนาะพี่น้องบัดนี้ สาครสิก็สิลงมือปลูกผักแล้วเนาะพี่น้องมาเบิ่งกันเลย สบายดีสวัสดีเทื่อหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการมาพบมาพ้อกับช่องสาวสาครคือเก่ามื้อนี้ มื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้เราสิเข้ามาปลูกผักเนาะพี่น้อง ปลูกผักบันยากาศยามเช้าๆเนาะ มันสิตื่นนี่เนาะหาก็ตื่นพี่น้องเอ้ยหน้าตาก็บ่ทันได้สวยเนาะเข้าสวนเลยมื้อนี้ ลุยสวนพี่น้องเอ้ย สาครสิเข้ามาปลูกผักบัวเนาะพี่น้องแล้วก็สิเสียหญ้ามื้อนี้ ผักบัวที่ว่าเราก้นไว้แต่เมื่อวานนี่นะพี่น้อง บักหลายๆนี่ สิปลูกเบิดอยู่บ่เนาะ ปลูกเบิดเราก็สิเอาขึ้นไปไว้กินเนาะพี่น้อง อืม เราก็ขุดแล้วแหละเนาะพี่น้อง หดเลยบัดนี้ โอ้ย อันหดก็เป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเอ้ย มันห่างแล้ว เราก็สิบ่ได้เฮ็ดเป็นขนานเนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เป็นเป็นหน้าฝน ถ้าเฮ็ดเป็นขนานเวลาฝนตกมาก็เราก็ย้านน้ำขังแล้วก็เพิ่นสิเปื่อยเบิดเนาะ เราก็เลยต้องขุดขุดขุดปลูกไปเลยเนาะพี่น้อง ปลูกเลยทีนี้ ฝากติดตามแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ ฝากเข้าไปติดตามกดไลก์กดแชร์ให้สาครแหน่จ้า สาครก็ หาก็เฮ็ดช่อง YouTube ใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปติดตามฝากติดตามสาครแหน่เด้อจ้า อืม ปลูกผักบัวบรรยากาศยามเช้าๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง หน้าตาก็แบบว่าบ่ทันได้สวยเลยพี่น้องเอ้ย เข้าผักสวนปลูกผักบัดนี้ สวนน้อยๆแต่มีหลายอย่างเนาะ สวนข้างบ้านของเราเอง ปลูกไว้กินเองเนาะพี่น้อง บ่ได้ ใส่ฝุ่นใส่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้อง มีแต่ใส่ฝุ่นอย่างเดียว มีอิหยังเราก็ปลูกใส่เนาะพี่น้องเอ้ย อย่างละเล็กอย่างละน้อยปลูกลงไปเบิด เพราะว่า จะได้หากินแบบง่ายๆในสวนตัวเองเนาะ แล้วเราก็บ่ค่อยไปตลาด มันผักช่วงนี้มันก็แพงเนาะพี่น้องเอ้ย ผักบัวนี่ก็ว่า โลละ สี่ห้าสิบพันพู้น แม่ผักบัวนี่ก็ อันนี้ก็แบบว่าเราก็ ไปตลาดเราซื้อมาเราก็ เพื่อเราก็สิเอามาปลูกไว้เลยเนาะพี่น้อง ปลูกไว้แล้วก็มันได้หลายเราก็ขยายออกไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ พอได้กินไปแต่ละมื้อ ตั้งไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ทางนี้มันเต็มแล้วเราก็สิไปขุดปลูกอีกบ่อนหนึ่งเนาะ แล้วทีนี้เราก็สิมาปลูกนานนี่เนาะพี่น้อง ปลูกหญ้าแล้วนานเราก็สิมาปลูกนานนี่เนาะ หดก่อนเนาะพี่น้อง เบิ่งจากสุดแล้วก็เบิ่งยากเนาะพี่น้อง เบิ่งจากการใส่สุดแล้วก็ได้ น้ำเกาะสิเบิดเลย ย่างไปแล้วก็น้ำเกาะน้ำเกาะเนาะพี่น้อง ขนาดมายังไหลเห่าเลย เห็นสุดมันตื่นเนาะพี่น้อง สวนก็สิรกๆเนาะพี่น้อง หญ้าก็หลายช่วงนี้เนาะ หญ้าหลายแล้วก็ เครื่องปลูกก็หลายอย่างเนาะ สวนก็บ่ได้บ่ได้กว้างเป็นสวนหอมๆแต่เราก็ปลูกหลายอย่างเข้าไปแล้วก็ แหนมเบิ่งมันก็สิรกเนาะ เข้าสวนก็แต่เช้าๆเนาะว่าบรรยากาศดีแต่ตอนนี้ก็เริ่มร้อนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ค่อยตกหลายมื้อละ ก็สิปลูกเลยพี่น้องเอ้ย หญ้าในสวนเราก็หลายกะด้อ แล้วเนาะพี่น้อง ฟังมือก่อน ปลูกแล้วเลยเนาะ เข้ามาแล้วเฮาก็สิเสียหญ้าจักหน่อยเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันหกแฮงเฮาก็บ่ค่อยมีเวลาได้เข้ามา หญ้าก็หลายหลายเนาะ ตรงเนี้ยหญ้าให้หมูหญ้าอิหยังนี่ หญ้าหลายกว่าเครื่องปลูกเบิ่งไปเบิ่งมาพี่น้องเอ้ย นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่แบบว่าเราได้ปลูกแล้วเนาะพี่น้อง ก็สิเป็นแบบนี้เนาะเพิ่นบ่ทันได้ติดเพิ่นก็ได้ล้มงอนมะงองมะแงงไปไหนเนาะผักเราก็ได้ หลายอย่างเนาะพี่น้อง แต่ก็บ่มีครบเบิดทุกอย่างดอกพี่น้องเอ้ย แต่ก็ส่วนน้อยๆเนาะก็หลายอย่างสมควรเนาะ หก เนาะ จนกลายเป็นว่าหกเนาะพี่น้องเอ้ย บัวลำพาเราก็กำลังงามตอนนี้ บัวผักอีหยังหลายอย่างเนาะ ต้นมะฮุ่งผักบ้งผักอีหยังผักอีตู่เราก็มีเนาะ สำหรับคลิปนี้เราก็สิขอจบไว้เท่านี้เนาะพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคอนเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวคอน สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีมื้อหน้าจั่งพบจั่งพ้อกันใหม่เนาะพี่น้อง